สวัสดีครับ กลับมาพบกับคุณหลวงนิสสันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้คุณหลวงมาเตรียมรถนะครับ ALMERA หนึ่งจุดศูนย์ V พร้อมชุดแต่งร้อยหกสิบแปดสวยๆเลยนะครับ จะไปส่งมอบรถกันที่จังหวัดสิงห์บุรี ยังไงวันนี้มาตามคุณหลวงไปส่งมอบรถกันดีกว่าครับ ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณครับ มันจะเป็น คันตรงด้านนี้นะครับ นี่ โดยรวมของตัวเครื่องยนต์นะครับตรวจมาเรียบร้อยแล้วจะมีช่างเทคนิคตรวจสอบมาให้เรียบร้อย แต่ว่าถ้าเกิดคุณอยากจะดูแลตรวจเช็คด้วยตัวเองเบื้องต้นนะครับ มีอะไรบ้างสิ่งที่เราสังเกตก็คือพวกน้ำหล่อเย็น ซึ่งเป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็อยู่ในระดับแม็กซ์อยู่แล้ว มันจะดูง่ายกว่ารุ่นเก่าๆรุ่นเก่าๆจะไปอยู่ด้านล่างแต่นี้จะขึ้นมาอยู่ด้านบน น้ำฉีดกระจกสามารถเติมเองได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหาจริงๆเติมได้สูงสุดได้เลยครับ แต่ว่าเวลาที่โรงงานเติมให้เขาจะเติมมาแค่คอด้านล่าง แต่สามารถเติมได้เพราะมันไม่ได้เกี่ยวกับแรงดันอะไรไม่เหมือนไอ้พวกน้ำกลั่น ซึ่งมันจะมีระดับของเขานะครับ แบตเตอรี่เป็นแบบเติมน้ำกลั่น ระดับของเขาอาจจะอยู่ประมาณนี้ เอ่อแบตเตอรี่แห้งอายุการใช้งานจะสั้นกว่าครับ แล้วก็เหมาะกับการที่แบบไม่ค่อยมีเวลาดูแล แต่ถ้าเกิดโรงงานใส่มาให้เนี่ยเขาจะเป็นแบบน้ำกลั่นมาให้ก่อน ใช่ครับ แต่ว่าถ้าเกิดหลังจากลูกแรกหมดแล้วจะเปลี่ยนเนี่ยก็เลือกเองได้เลยว่าจะเป็นแบบแห้งหรือแบบน้ำนะครับ แล้วก็มันจะไม่มีตัวเขาเรียกว่าอะไรล่ะฝาหม้อน้ำสมัยก่อนด้านหน้าจะมีหม้อน้ำตรงนี้เนาะแล้วก็จะมีฝาเปิดตรงนี้เขาจะปิดเพราะเป็นระบบ safety เพราะฉะนั้นเราดูจากตรงนี้ได้อย่างอย่างเดียวเลยนะครับถ้ามันลดลงไปปุ๊บเนี่ยเราสามารถเติมจากตรงนี้ได้เลยนะครับ น้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องการดูแลรักษาด้วยตัวเองนะครับถ้าอยากตรวจสอบว่าโอเคน้ำมันเครื่องฉันเก่าหรือยังอะไรอย่างงี้ก็ เช้าๆครับสตาร์ทรถก่อนห้านาทีพอสตาร์ทรถเสร็จดับเครื่องดับเครื่องเสร็จลงมาดึงก้านวัดออกมาครับครั้งแรกเนี่ยให้เช็ดก่อนระดับน้ำมันเครื่องนะครับมันจะอยู่ประมาณจุดบน ถ้าคุณหวายใช้ไปแล้วเนี่ยมันก็จะลดลงไปประมาณไม่ถึงจุดล่างครับคือจุดล่างนี่คือเริ่มต่ำแล้วแล้วถ้าเกิดต่ำลงไปกว่านี้ปุ๊บเนี่ยไฟหน้าจอจะโชว์นะครับอันนี้คืออันตรายแล้วแต่โดยปกติแล้วเนี่ยน้ำน้ำมันเครื่องเวลาเราใช้ไปมันจะเริ่มเป็นสีดำอันนี้มันยังใหม่อยู่มันเลยเป็นใสๆธรรมดาชักมาออกมาเป็นสีดำแล้วนะครับ หลักๆแล้วครับในส่วนของตัวรถที่มันเป็นเครื่องยนต์สมัยใหม่ครับมันจะมีในส่วนของตัวระบบเซ็นเซอร์เตือนค่อนข้างจะหลายอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราใช้งานเราก็สามารถดูจากตัวหน้าจออันนี้ได้หน้าจอเรือนไมล์นะครับ น้ำมันเบรกตรงนี้คือน้ำมันเบรกครับมันจะเป็นสีใสๆขีดที่เขาขีดให้คือมันอยู่ประมาณนี้ ถ้ามันรั่วมันซึมมันอาจจะมีสีคล้ำสีดำ และไฟหน้าจอก็จะเตือนรูปเบรกมือนะครับเบรกมือเนี่ยมันก็คือเตือนหมดแหละถ้าเอาเบรกมือลงแต่ไฟเบรกยังขึ้นแสดงว่าระบบเบรกมีปัญหา แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของตัวน้ำมันเบรกที่มันต่ำลงหรือว่าเกิดการรั่วซึมหรือเราเบรกไม่ค่อยอยู่ก็จะรู้สึกได้จากตรงนั้นนะครับ อันนี้คือคร่าวๆเวลาปิดฝากระโปรงครับ ทิ้งฝาลงมาเลยนะครับไม่วางและกด จะเป็นลักษณะนี้ครับดีกว่าครับขออนุญาตเชิญหน้าคนขับก่อนบังคับล็อกรถปลดล็อกรถ เปิดฝาท้ายเปิดฝาท้ายคือกดค้างไว้มันจะเปิดให้นะครับ เมื่อเราอยู่ใกล้รถนะครับเราไม่ต้องเอากุญแจออกมาก็ได้เราเพียงกดจากประตูมันก็จะล็อกแล้วก็ปลดล็อกรถให้สลับไปสลับมา
เสียงจะเป็นแบบเมื่อกี้เลย
เสียงเมื่อกี้คือประตูไม่ได้ปิด
อ๋อ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งถ้าในกรณีที่ประตูไม่สนิทนะครับมันก็จะเป็นเสียงแบบนี้แหละก็คือมันจะไม่ล็อกให้ สี่บาน กดหนึ่งครั้งล็อกกดอีกครั้งปลดล็อกสลับไปสลับมาแบบนี้นะครับ
ปิดปิดกับปิดปิด
ใช่ ถ้าในกรณีที่ เรามากดปลดล็อกแล้วภายในสามสิบวินาทีไม่เปิดประตูอย่างเช่นเดินมาจะขึ้นรถและเปิดและลืมของเดินกลับไปภายในสามสิบวินาทีมันจะล็อกให้อัตโนมัตินะครับกันลืม แต่ในกรณีที่ปลดล็อกแล้วเปิดแล้วแบบนี้เปิดเปิดแล้วเปิดเลยนะครับ central lock เป็น central lock แต่ว่าไม่ auto เพราะฉะนั้นเวลาขึ้นรถนะครับกดล็อกประตูหน่อยหนึ่ง เวลาถ้าเกิดมีผู้โดยสารไปด้วยเวลาจะลงก็ปลดล็อกให้เขาแต่ถ้าเกิดไปคนเดียวอะครับประตูบานหลักเปิดได้อยู่แล้วโดยที่บานอื่นจะไม่ได้เปิดให้ กระจกมองข้างครับซ้ายขวาปรับซ้ายปรับขวาจากด้านนี้ปุ่มพับกระจกนะครับ เวลาปรับกระจกบานในก็ขึ้นลงซ้ายขวาตามลูกศรได้เลยนะครับ นอกจากปรับเอนหน้าหลังได้แล้วก็จะมีปรับสูงต่ำด้วย นี่คือการปรับสูงต่ำนะครับ ลงก็ปั๊มลง พนักพิงหลังอยู่ด้านชิ้นหลัง แล้วก็ด้านใต้น่องก็จะเป็นในส่วนของตัวเลื่อนเข้าเลื่อนออกนะครับ ฝากระโปรงเมื่อสักครู่อยู่ด้านนี้ ฝาถังน้ำมันนะครับ ถังน้ำมันอยู่ด้านซ้ายมือ เพราะฉะนั้นเวลาจะเติมน้ำมันเอาด้านซ้ายมือเข้าหาหัวจ่าย น้ำมันเติมได้แก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดโซฮอล์เก้าสิบห้า อี ยี่สิบ นะครับ วันนี้เติมให้เป็น อี ยี่สิบ เติมมาเต็มถังไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อรีโมทเข้ามาอยู่ในรถ เราสามารถเหยียบเบรกและกดสตาร์ทได้เลย นี่คือหลักการของการสตาร์ทรถนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดกรณีที่ไม่เหยียบเบรก รบกวนกดปุ่มสตาร์ทหนึ่งครั้งครับ โดยที่ไม่ต้องเหยียบเบรก การกดหนึ่งครั้งโดยที่ไม่เหยียบเบรกเป็นการเปิดระบบไฟของรถทั้งคัน
แอร์ด้วยใช่ไหม
เอ่อจริงๆมาแค่พัดลมคอมเพรสเซอร์ไม่หมุน ต้องสตาร์ทเครื่อง เพราะสุดท้ายแล้วแอร์เนี่ยมันจะทำงานควบคู่กับเครื่องยนต์
มันจะเหมือนเย็น
มีแต่ลม ลมมันยังเป็นมันเป็นการเปิดพัดลมครับ
อ๋อ
แต่ว่าตัวคอมเพรสเซอร์เหมือนเหมือนเราเปิดแอร์แต่ไม่เปิดคอมแอร์ มันจะเป็นพัดลมเบาๆ ซึ่งมันเย็นเพราะว่ามันสักครู่เราขับมาสักระยะแล้วมันเลยเย็นอยู่ แต่ถ้าเกิดเป่าอย่างนี้สักพักเนี่ยเดี๋ยวจะเริ่มร้อนแล้ว จะจะเริ่มไม่เย็นแล้วนะครับ ก็ในกรณีที่อยากจอดรถฟังเพลงรอทำธุระก็คือสามารถกดปุ่มหนึ่งครั้งได้โดยที่ไม่ต้องเหยียบเบรกนะครับ ก็คือ
แล้วก็ปิดพัดลมได้ใช่ไหม
ใช่ครับปิดได้เลยปิด ด้านขวาเป็นในส่วนของตัวไฟหรี่ไฟหน้านะครับ ไฟสูง สังเกตหน้าจอด้านบนก่อนนะครับ มันจะมีสัญลักษณ์เตือนที่เป็นไฟสีส้ม สีแดง สีแดงหลักๆจะเป็นเรื่องของตัวความปลอดภัย เพราะฉะนั้นสีแดงถ้าเกิดในกรณีที่เราสตาร์ทรถแล้วขับรถไปแล้ว แล้วไฟมันขึ้นโชว์เนี่ย ถ้ามันขึ้นอันนี้คือแนะนำว่าควรจะต้องเข้าสู่เพราะเป็นเรื่องของความอันตรายแล้ว อย่างเช่นไอตัวกาน้ำมันเครื่องครับ อย่างที่บอกเมื่อสักครู่ถ้าน้ำไอตัวกาด้านขวาเนาะ ตัวเครื่องยนต์เวลาเรามีน้ำมันเครื่องที่เราเช็คด้านขวานี่ครับ ด้านตัวขวานี้ใช่ครับ เวลาที่มันต่ำลงมากๆปุ๊บเนี่ยหรือน้ำมันเครื่องแห้งเนี่ยไอตัวนี้จะโชว์แล้ว ถ้าฝืนขับต่อเครื่องอาจจะ heat ได้อันตรายนะครับ ในส่วนตัวเข็มขัดนิรภัยก็จะมีเสียงเตือนด้วยเวลาที่เราขับออกไปโดยที่ไม่คาด belt จะดังเตือนเตือนเตือนไปเรื่อยๆ ถ้าสักระยะหนึ่งแล้วเราเราไม่คาดจริงๆเนี่ยสักพักมันก็จะไม่เตือนแล้วนะครับ เสียงมันจะดับไปแต่ไฟมันจะยังโชว์อยู่ ก็เป็นเรื่องของความปลอดภัยเหมือนกัน แล้วถ้าเกิดในกรณีที่เราคาดแล้วทั้งคู่เนี่ยแล้วไฟโชว์ขึ้นนะครับ ระบบ เข็มขัดนิรภัยอาจจะมีปัญหา เพราะว่าตัว Almera มันจะเป็นแบบ pre-tensioner ก็คือในกรณีที่เกิดการชนด้านหน้าถุงลมทำงาน ตัวสาย belt อะครับ มันจะดึงเราเข้าหาเบาะหนึ่งจังหวะ จังหวะเดียวกับที่ถุงลมทำงาน เพื่อป้องกันที่หน้าอกไปกระแทก แล้วเสร็จแล้วมันจะผ่อนให้หนึ่งจังหวะ เพื่อที่ลดความรุนแรง มันจะไม่เหมือนที่เป็นคาด belt ธรรมดาคือตึ้งก็ตึ้งเลย อันนี้มันจะดึงกลับก่อน แล้วก็ค่อยปล่อยตัวเราออกมานะครับ ถ้ามันขึ้นโชว์แสดงว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องเรื่องของตัวระบบ pre-tensioner ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวสีส้มๆนะครับ ไฟเตือนที่เป็นอัญประกาศก็คือมันเตือนได้หลายอย่างประตูเปิดอยู่ มันก็เตือน น้ำมันใกล้หมดก็เตือนใช่ครับ
อันนี้
อันนั้นสามเหลี่ยมมันก็จะมีเตือนกลุ่มพวกนี้ด้วย ส่วนรูปที่เป็นลักษณะการชนท้ายรถนะครับ ระบบเตือนการชนด้านหน้าทำงาน ถ้าในกรณีที่ ไฟโชว์ขึ้นอาจจะเกิดความผิดปกติของตัวเซ็นเซอร์ อย่างเช่น รถไม่ได้ล้างเลยเลอะเคลอะโคลนอะไรเงี้ยเพราะว่าตัวเรดาร์เขาคือตัวโลโก้นิสสัน เบื้องต้นถ้าล้างเช็ดแล้ว
จะเตือนเรื่อย
ถ้าล้างเช็ดแล้วไฟยังโชว์อยู่ อาจจะแสดงว่าเซ็นเซอร์มีปัญหาต้องเข้าตรวจเช็คนะครับ บนพวงมาลัยครับ หลักๆแล้วจะมีด้วยความที่เป็นรุ่นเอ่อ V มันจะมีหน้าจอที่เป็น สาม มิติ เจ็ด นิ้ว ในส่วนของตัวแสดงผลนะครับ แสดงผลอะไรบ้างนอกจากการเตือนแล้ว เราสามารถเลื่อนซ้ายขวาได้ในการเปลี่ยนหน้าจอเมนูนะครับ หน้าจอแรกก็เป็นวัดรอบ แล้วก็เลขตรงกลาง หกห้าห้า ก็คือน้ำมันในถังวิ่งได้ประมาณ หกร้อยห้าสิบห้า กิโล เวลาขับยิ่งถ้าเกิดขับเร็ว มันก็จะลดลงเร็ว ถ้าเหยียบน้อยมันอาจจะค่อยๆลดลงค่อยๆลดลงนะครับ แล้วก็ระดับน้ำมันในถังลงมานิดนึงนะครับเติมเต็มถังออกมาจากต้นทาง นาฬิกาอุณหภูมิ ยี่สิบเจ็ด องศานี่คืออุณหภูมิภายนอกนะครับ วัดคร่าวๆ
นาฬิกาเขาจะขึ้นตลอดปะ
อะไรนะครับนาฬิกาขึ้นตลอดใช่ครับ
นาฬิกา
รูปรถก็ขึ้น แล้วก็เวลาที่ระบบเตือนการชนทำงาน มันก็จะมีกระพริบตรงที่เป็นกรอบสี่เหลี่ยมหน้ารถตัวนู้น มันก็จะมีกระพริบเตือนนะครับ ตำแหน่งเกียร์ P เลขไมล์รวม หนึ่งหกเจ็ด นะครับ เลขไมล์มันจะมีวัด trip A trip B โดยการกดจากปุ่มนี้นะครับ
กดแบบ manual ปกติเหมือนรถทั่วไปต้องกด
ใช่เหมือนเดิมเวลาจะ reset ก็กดค้าง เดี๋ยว reset ให้เลยก็ได้นะครับ แล้วก็เป็นเลขไมล์รวมก่อน หน้าจอต่อไปครับ ก็เป็นหน้าจอของวิทยุ หน้าจอเฉลี่ยการกินน้ำมัน อันนี้ขับมาก็เฉลี่ยการกินน้ำมันอยู่ที่ประมาณ สิบแปดจุดหก กิโลลิตรนะครับ ถ้าอยากวัดใหม่ reset ใหม่กดโอเคค้าง อันนี้ก็จะเป็นการวัดในการใช้งานของเราได้เลยโดยตรงนะครับ เฉลี่ยความเร็วเท่าไหร่ อันนี้เป็นการแสดงผลแบบดิจิตอลนะครับ หน้าจอเตือน มีเตือนอะไรบ้างก็ประตูเปิดอยู่ หน้าจอ setting ครับ รุ่นนี้มีระบบเตือนการขับขี่หลายอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวระบบเบรกฉุกเฉินนะครับ เตือนการชนด้านหน้า เตือนช่วยจอดนะครับ ระบบต่างๆ พวกนี้สามารถปิดการใช้งานได้ ถ้าบางบางท่านขับชำนาญจนขี้เกียจแล้วไม่ต้องมาเตือนปิ๊บปิ๊บเตือนเตือนฉันอะไรเงี้ย ก็สามารถปิดได้อย่างเช่นตัว emergency brake เบรกฉุกเฉิน ไม่อยากใช้ก็กดปิดจากตรงนี้ได้กดหนึ่งครั้งก็คือปิด แต่ว่าใช้งานไว้ดีกว่านะระบบเตือนต่างๆ วี ดี ซี Setting ครับ วี ดี ซี คือระบบช่วยควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว เวลาที่เราเข้าโค้งแรงๆ กลับมาอีกนิดนึงครับ ตรงไฟเมื่อกี้สักครู่ตรงรูปพวงมาลัย ด้านบนขวานะครับ ถ้าขึ้นสัญลักษณ์นี้นะครับ อาจจะมีอาการพวงมาลัยหนัก ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องระบบพวงมาลัย power รถ Almera จะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าครับ ไม่ใช่ตัวที่เป็นกระปุกน้ำมัน power เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องเติมน้ำมัน power แล้ว แต่ว่าถ้าเกิดมันเสียคือจะมาเสียที่มอเตอร์เลย ซึ่งถ้าเกิดไฟตรงนี้ขึ้นเนี่ยสัญลักษณ์เดี๋ยวพวงมาลัยจะหนักแล้วครับเป็นแบบ manual เลยนะครับ ส่วนด้านล่างเป็นรูปเครื่องยนต์นะครับ ด้านล่างเนื้อสีส้มๆ เป็นระบบเซ็นเซอร์เตือน รถหนึ่งคันจะมีเซ็นเซอร์เตือนระบบการทำงานของเขาหลายอย่าง เครื่องยนต์อุณหภูมิหม้อน้ำท่อไอเสียออกซิเจนที่มันคายอะไรก็ตามแต่นะครับ ซึ่งถ้าเกิดมีตัวอะไรผิดปกติ ไฟรูปนี้จะโชว์ แต่เราสามารถใช้งานได้อยู่ คือรถอะครับ เวลารถมันเกิดปัญหาอะไรมันจะจ่ายน้ำมันเผื่อไว้เสมอ เพราะเขาคิดว่าเกิดการผิดปกติ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอะยังสามารถใช้รถได้อยู่ครับ แต่อาจจะกินน้ำมันกว่าปกตินิดหน่อย ถ้ามีเวลาก็เอาเข้าศูนย์ สีแดงต้องไปศูนย์เลย แต่สีส้มยังประวิงเวลาใช้งานรถได้ก่อนมีเวลาค่อยไปนะครับ อย่างเช่นที่ลูกค้าเจอบ่อยคือขับรถลุยน้ำท่วมฝนตกมา แล้วอยู่ดีไฟขึ้น ผ่านไปสักสองวันอยู่ดียังไม่ได้ไปศูนย์เลยไฟดับ แสดงว่ามันเกิดความชื้นที่เซ็นเซอร์ครับ พอมันเริ่มแห้งมันก็จะดับไป แต่ถ้าผ่านไปเป็นอาทิตย์แล้วมันไม่ดับลองเข้าศูนย์ก่อน เบื้องต้นศูนย์จะ reset ให้ครับ ถ้า reset กลับมาโอเค ไม่เป็นไรก็ใช้งานได้ปกติเลย แต่ของผมอย่างที่บ้านอ่ะใช้รถลุยน้ำบ่อย ซึ่งไฟเนี้ยจะเตือนบ่อยอยู่ประมาณสองปีอ่ะ เตือนทีแล้วก็หาย เตือนทีแล้วก็หาย reset แล้วก็หาย จนครั้งสุดท้ายเนี่ย reset แล้วปุ๊บขับออกจากศูนย์มา มันขึ้นเลยทันที
อืม
กลับไปวิเคราะห์แล้วเสียแน่นอนก็เปลี่ยนเซ็นเซอร์ที่ท่อไอเสียอะไรเงี้ยครับประมาณนี้ เพราะฉะนั้นตัวนี้ยังไม่กังวลเท่าไหร่นะครับ วิทยุครับเป็นแบบหน้าจอ touch screen นะครับก็ ถ้าในกรณีที่ใช้งานก็มีพวก เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ Bluetooth แล้วก็ในเรื่องของตัว ยู เอส บี สามารถดูหนังฟังเพลงได้ แต่ว่าถ้าเกิดจะดูหนังก็ต้องดึงเบรกมือขึ้นทุกครั้งไม่งั้นมันจะไม่ทำงานให้นะครับ
อ๋อ เขาไม่ให้ดูตอนขับ
ใช่เพื่อความปลอดภัย ส่วนการเชื่อมต่อถ้าเกิดเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ก็เข้ามาบลูทูธเสร็จแล้วก็สามารถเพิ่มอุปกรณ์ได้นี่น่าจะคนขับเชื่อมต่อ iPhone มา จับคู่ จับคู่เลยครับ โอเค เรียบร้อยครับ
อ๋อมันจะเปิดได้แต่เสียงเนาะ
ใช่ครับถูกต้อง ต่อให้เป็นในกรณีที่อยากกดคาเมล่าดูด้านหน้าครับ ให้กดปุ่มคาเมล่าปุ่มนี้จะเป็นการโชว์ภาพด้านหน้า
ก็กดเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ใช่ครับกดได้สองครั้งก็กดอีกครั้งหนึ่งจะเป็นฟุตบาท ลองกดดูครับ อันนี้เป็นการดูฟุตบาท แล้วถ้าปิดประตูปุ๊บมันก็จะเห็นว่าเราจอดขนานกับฟุตบาทหรือเปล่า กดอีกครั้งก็จะกลับมาเป็นที่วิทยุ หลักๆจะเป็นแค่สองเมนูคือกล้องหน้ากับรอบคัน กับกล้องหน้าและด้านข้าง ถ้าในกรณีที่เราไม่ได้กดกลับอะเวลาที่เราเคลื่อนตัวไปความเร็วถึง สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปปุ๊บ มันก็จะตัดเป็นวิทยุให้เองอัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องกังวลว่ามันจะดูไปเรื่อยๆ เพราะว่าเดี๋ยวเขาตาลาย เขาจะไม่ให้เราตาลาย ก็เลยจะการตัดให้อัตโนมัตินะครับ ครับ ระบบเกียร์ ระบบเกียร์การใช้งานปกติก็มีเกียร์จอด เกียร์ถอย เกียร์ว่างนะครับ เกียร์ D เดินหน้า เกียร์ L เป็นเกียร์ต่ำ เกียร์ต่ำคือประมาณ สาม เกียร์ Almera มีเกียร์ประมาณ เจ็ด speed แต่ถ้าเกิดเป็นเกียร์ต่ำจะใช้อยู่ประมาณ สาม เกียร์ เวลาที่ต้องการใช้แรงบิดสูงๆ อย่างเช่นขึ้นเขา ขึ้นเขาในที่นี้อาจจะเป็นขึ้นเขาช่วงเทศกาลที่รถติดๆ แล้วเราจอดคานิ่งอยู่บนเนินชันๆ แล้วจะขึ้นอาจต้องใช้ L แต่ถ้าเกิดการเดินทางขึ้นเขาธรรมดาที่เป็นการขับแบบมีกำลังส่งมาเรื่อยๆขึ้นลงขึ้นลงอย่างเงี้ย เกียร์ D ของเขาก็กำลังแรงเพียงพอต่อการใช้งานอยู่นะครับ ไม่ต้องกังวล แล้วก็เวลาเข้าเกียร์ก็คือกดหัวเกียร์เพื่อที่จะย้ายมาตำแหน่งเกียร์อื่น ซึ่งถ้าเกิดเวลาจอดครับมันจะมี shift lock อยู่มันจะไม่สามารถเลื่อนเกียร์ได้เพื่อความปลอดภัยนะครับ แต่ว่าจะมีประเด็นเวลาที่เราต้องการจอดรถซ้อนคันทุกครั้ง เวลาจอดก็คือมาที่ P ก่อน ดับเครื่องให้เรียบร้อยนะครับอันนี้คือดับเครื่องให้เรียบร้อยเสร็จ มือหนึ่งกดปุ่มมือหนึ่งเลื่อนมาที่เกียร์ว่าง นะครับ กด shift lock ค้างแล้วก็ดึงมาที่เกียร์ว่าง เอาเบรกมือลงนะครับ ลงรถได้ล็อกรถได้ อันนี้คือสามารถเข็นได้แล้ว แล้วก็เวลาการขับขี่ครับมีโหมดสปอร์ตมาให้โดยจะเป็นปุ่ม control ด้านหลัง ถ้าในกรณีที่ กดตอนนี้มันจะไม่มีอะไรขึ้น แต่ถ้าในกรณีที่กดตอนอยู่ที่ตำแหน่งเกียร์ขับเคลื่อน กดสปอร์ต จะมีคำว่าสปอร์ตขึ้น รถจะวิ่งแรงขึ้น ลากรอบมากขึ้นครับ ให้อัตราการเร่งที่มันดีขึ้น แต่มันจะกินน้ำมันมากกว่าสถานการณ์ปกติที่เราใช้แค่นั้นเอง ถ้าเราใช้เร่งแซงเสร็จแล้วป้องกันเสร็จแล้วก็กดปิดเขาหน่อยหนึ่งจะได้ไม่กินน้ำมันนะครับ ถ้าสับอยู่ด้านในแบบนี้นะครับ ต่อให้คนที่นั่งอยู่ด้านในไม่ล็อกรถก็ตามแต่เขาจะเปิดประตูไม่ได้ ต้องมาสับสวิตช์ออกตรงนี้ให้ มีเฉพาะประตูคู่หลังเอาไว้กันเด็ก ฝาท้ายนะครับมีสวิตช์ไฟออโต้อยู่ตรงนั้นเออสวิตช์สวิตช์สวิตช์ไฟฟ้าอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ถ้าประตูไม่ได้ล็อก ในกรณีที่เป็นคนที่ไม่ได้มีกุญแจอยู่ในมือ แต่ประตูไม่ได้ล็อกก็คือเปิดได้ แต่ถ้าเกิดในกรณีรถล็อกอยู่ ต้องมีรีโมทมาอยู่ด้วย ประตูถึงจะรับสัญญาณเปิดให้นะครับ ถาดท้ายแล้วก็ด้านใต้จะมีในส่วนของตัวชุดอุปกรณ์ปะยางนะครับ จะไม่ได้มีเครื่องมืออะไรมาให้แล้วไม่เหมือนเมื่อก่อน ก็เป็นชุดปะยางไปเลย ที่เปิดที่เปิดฝากระโปรงนอกจากเปิดจากรีโมทแล้ว เปิดจากตัวกระโปรงหลังแล้ว สวิตช์อีกอันหนึงอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงพื้น คือตัวนี้ครับ รีโมท ตัวรีโมทเขาจะมีดอกกุญแจฝังอยู่ด้านหลังนะครับ แต่ดอกกุญแจจะไม่ได้มีหน้าที่ในการไขสตาร์ทแล้วดอกกุญแจจะใช้ในกรณีที่แบตเตอรี่รถหมด ระบบไฟฟ้าไม่ทำงานจำเป็นจะต้องเปิดประตูเปิดฝากระโปรงพ่วงแบตก็ต้องใช้กุญแจมาไขเปิด อันนี้คือกรณีเดียวเลยคือแบตเตอรี่รถหมดครับ ปิดก่อน โอเค